คนเสพยาบ้า กับ ปัญหา สังคม จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เกือบทุกหมู่บ้านพบว่า ทุกหมู่บ้าน โดยเฉลี่ยประมาณกลุ่ม คนที่เสพยาบ้า อย่างน้อยๆเนี่ยในหมู่แต่ละหมู่บ้านเนี่ย ประมาณ หมู่บ้านละ สองถึงสาม คนโดยประมาณอย่างน้อยนะครับ ที่มีพฤติกรรม เกิด ปัญหาต่อสังคมนะครับ ก็อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งยังไม่กระทบต่อสังคมแต่ว่าเป็นปัญหาใน คนใกล้ชิดนะครับ ครอบครัว ญาติพี่น้องก็ อันนี้ก็โดยเฉลี่ยประมาณหมู่บ้านละ สี่ถึงห้า คน ก็โดยภาพรวม ในตำบลก็ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับโดยหนึ่งร้อยเป็นอย่างต่ำนะครับ ในภาพรวมในอำเภอก็ผมว่าอยู่ประมาณ อำเภอเล็กๆก็ประมาณห้าร้อย อำเภอใหญ่ๆก็เป็นพัน นะครับที่ เกิดจากสภาพปัญหา ยาเสพติด ซึ่งณปัจจุบันตั้งแต่ มีการประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติด ฉบับปี พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผลใช้บังคับตั้งแต่ ปลายเดือนนะครับปลายเดือนไอ้ปลายปี ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ก็ส่งผลให้ มีผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เพิ่มขึ้นประมาณสิบเท่านะครับ แล้วก็มียอดจำนวนผู้เสพ เพิ่มขึ้น ประมาณยี่สิบเท่านะครับยอดผู้เสพนะครับโดยเฉลี่ยนี่ข้อมูลจาก ประสบการณ์ตรงที่ผมทำงาน แล้วก็ได้รับแจ้งนะครับได้สัมผัส กับกลุ่มคนนะครับ ในพื้นที่มีการ แพร่ระบาดยาเสพติด ค่อนข้างสูงนะครับ เดิมเนี่ยเดิมในประมวลกฎในพระราชบัญญัติยาเสพติดฉบับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ยาเสพติดความผิดฐานเสพยาบ้าหรือยาเสพเอาเอาเสพยาบ้าแล้วกันเนาะยาเสพยาบ้าก็โดยเฉลี่ยนี่ คือมันเป็นความผิดฐาน ฐานเสพยาบ้าเนี่ยมันก็ ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยก็ถือว่าเป็นถือว่าผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาเนี่ย ความผิดเกี่ยวกับฐานเป็นผู้เสพยาเสพติดหรือเสพยาบ้าเนี่ย กฎหมายก็ได้บัญญัติไว้ ว่า ตามพระราชบัญญัติฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยก็ได้บัญญัติให้ ผู้เสพยาเสพติดเป็นเป็นผู้ป่วยซึ่งจะต้องเข้ารับการบำบัดรักษานะครับ ก็นับจากนั้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ หลังกฎหมาย พระราชบัญญัติฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดมีผลใช้บังคับ ก็ ทำให้ผู้เสพยาเสพติด ต้องเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูนะครับก็คือทำการรักษา แต่ว่า ตั้งแต่ปี สี่สาม ห้าสาม หกสาม ยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบประมาณโดยยี่สิบปีมาเนี่ยกลุ่มผู้เสพยาเสพติดก็ไม่ได้ลดจำนวนลงนะครับไม่ลดจำนวนลงตามประสบการณ์ข้อมูลที่ผม ทำงานด้วยตนเองนะครับแล้วก็เสพก็ยังเสพก็คือกลุ่มกลุ่มคนเดิมๆคนเดิมๆนะครับ คนเดิมนั่นแหละที่มีปัญหาเรื่องการ เสพยาเสพติด ก็คือไม่เลิก ถึงแม้ว่าในเรื่องของกฎหมายยาเสพติด จะต้องเข้ารับการบำบัดฟื้นฟูนะครับบำบัดฟื้นฟูก็คือ จะต้องไปทำการควบคุมมันมีแบบสมัครใจกับภาคบังคับ คือเดิมในผู้เสพยาเสพติดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดสองห้า สองสองแล้วก็พระราชบัญญัติฟื้นฟูยาเสพติดจะต้องทำการตรวจพิสูจน์การเสพ สิบห้าวันนะครับก็ถึงก็ก็คือต้องเอาตัวไป <coughs> ควบคุมไว้เพื่อตรวจพิสูจน์การเสพครับ ย้ำนะครับ เดิมเนี่ยต้องนำตัวไปควบคุมไว้ในสถาน ที่ทางราชการกำหนดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือนจำ ควบคุมไว้เพื่อตรวจพิสูจน์การเสพ แต่ว่าในเรื่องของการเสพยาเสพยาเสพติดเนี่ย คนที่จะได้รับการบำบัดฟื้นฟูนี้ต้องไม่ไม่มีการกระทำความผิดฐานอื่นรวมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าระยะเวลาการ ตรวจพิสูจน์การเสพสิบห้าวันไม่เสร็จก็ต้องขยายไปเป็นอีกสามสิบวันก็คือรวมแล้ว รวมแล้วสิบ สิบห้าบวก สิบห้าบวกสามสิบก็เป็นสี่สิบห้าวันก็โดยเฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งนะครับไปควบคุม ก็เป็นการเป็นการยับยั้งในระดับหนึ่งครับ <coughs> แต่ว่าภายหลัง ประกาศ ภายหลังประกาศใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดซึ่ง ประกาศมีผลใช้บังคับตั้งแต่ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นมาในยุครัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่นะครับก็ถือว่าทำให้ ก็เป็นการส่งเสริมโดยทางอ้อมนะครับเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้ก็คือ นอกจากมีการเปิดกัญชาให้ให้มีกัญชาเสรีแล้วก็ยัง มีการลดหย่อนโทษนะครับ ทุกเกือบทุก กระทงความผิด โดยเฉพาะเกี่ยวกับผู้ผู้เสพยาเสพติดนะครับผู้เสพยาเสพติดก็ คือในคือในเกณฑ์เดิมตามพระราชบัญญัติยาเสพติด สองห้าสองสองซึ่งจะได้รับการบำบัดฟื้นฟูเนี่ยก็ต้องมียาบ้าไม่เกินจำนวนห้าเม็ดหรือห้าหน่วยการใช้ ย้ำนะครับ เดิมเนี่ย ยายาบ้าเนี่ยต้องมีไม่เกินห้าเม็ดหรือห้าหน่วยการใช้ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยหลังจากประมวลกฎหมายยาเสพติด สองห้าหกสี่มีผลใช้บังคับเนี่ยมัน สิบห้าหน่วยการใช้นะครับสิบห้าหน่วยการใช้ขึ้นไปทำซึ่งเดิมเนี่ยสิบห้าหน่วยการใช้เนี่ยตามกฎหมายยาเสพติดสองห้าสองสองเนี่ยถือว่ามีไว้ในความเพื่อจำหน่ายนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีอัตราสูงนะครับมีอัตราสูงค่อนข้างสูง แต่ว่ากฎหมายฉบับ ประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย สิบห้าหน่วยการใช้หรือสิบห้าเมตรเนี่ยถือว่ามีไว้ในความเพื่อเสพ ดังนั้นในเรื่องของอัตราโทษมันก็เลย หย่อนนะครับอัตราโทษมันหย่อนลงไปมาก ซึ่งจึงส่งผลให้มีผู้ค้า ยาเสพติดรายย่อยมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมกล่าวมาแต่แรกกันโดยเฉลี่ยประมาณสิบเท่านะครับผู้ค้ารายย่อยเกิดขึ้นสิบเท่าแล้วก็ผู้เสพเกิดขึ้นโดยประมาณ ยี่สิบเท่านะครับยี่สิบเท่า แล้วก็ส่งผลให้ในภาพรวมของแต่ละทุกหมู่บ้าน ทุกตำบลทุกอำเภอเนี่ยมียอดผู้ ผู้เสพ มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียวส่งผลกระทบต่อ ปัญหาภายในครอบครัว ญาติแล้วก็สังคมโดยรวมนะครับ หลังจากภายหลังมีปัญหาเรื่องพวกยาเสพติดนะครับส่งผลอะไรให้เป็นที่ที่ทราบข่าวผมขออนุญาตไม่เอ่ย ที่เกิดนะครับซึ่ง ทุกท่านน่าจะรู้ดีนะครับว่าปัญหายาเสพติดเป็นยังไงนะครับ ก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการ ค้นหานะครับ มีการค้นหาผู้ ผู้เสพ ผู้เสพแต่ว่า ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ย ประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย ในเรื่องของศูนย์คัดกรองนะครับในเรื่องของศูนย์คัดกรองเนี่ย หน่วยงานต่างๆที่ที่ได้รับตามเดิมเนี่ยตาที่เป็นศูนย์คัดกรองตามประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีงบประมาณลงมาให้ปฏิบัตินะครับยังไม่มีงบประมาณลงมาให้ปฏิบัติ ดังนั้นในทางส่วนที่ทำการแก้ไขคือที่ปฏิบัติกันอยู่ในส่วนของพนักงานสอบสวน หาก มีการ อาละวาดหรือทำลายข้าวของหรืออะไรทำให้ก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่นหรือสังคมเนี่ย เขาก็จะทำการจับกุมส่งพนักงานสอบสวนแต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ทำการส่วนเป็นฟ้องการฟ้องในฟ้องใบแดงนะครับฟ้องใบแดงก็หมายความว่ารับสารภาพแล้วก็ฟ้องเลยซึ่งก็เรียกว่า มันมันก็ไม่ได้ ใช้คำว่ายังไงดีก็คือว่าแก้ปัญหาไหมมันก็ คืออัตราโทษมันไม่สูงอ่ะหลังจากศาลพิพากษาเสร็จตัดสินก็ โทษปรับ นะโดยอย่างอย่างที่เป็นอยู่นี่ก็ปรับโดยประมาณ เสพนี่ปรับ สองพัน บาทนะครับรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกไอ้เหลือโทษปรับอยู่พันหนึ่ง ไม่มีโทษปรับก็ขอทำการบริการสังคมนะครับก็นั่นก็หมายความว่า หลังจาก คนเสพอาละวาดอะไรทำที่ก่อปัญหาต่อตนเองและสังคมปุ๊บนี่ก็ เขาก็จะ เมื่อศาลตัดสินให้ ปรับ พันหนึ่ง ไม่มีเงินค่าปรับขอทำงานบริการสังคมก็จะส่ง เขาขอทำงานก็ต้องส่งตัวกลับก็หมายความว่านั่นก็จะกักควบคุมตัวเขาได้เพียงแค่ไม่เกินไม่กี่วันนะก็ต้องปล่อยตัวไปนะซึ่งมันทำให้เกิด ปัญหาต่อต่อญาติต่อสังคมโดยรวมนะครับ ก็จะเป็นอยู่วัฏจักรอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าในส่วนของศูนย์คัดกรอง ยังไม่ได้รับงบประมาณนะครับแต่ว่า ในเมื่อเนื้อคือปกติศูนย์คัดกรองก็จะมีเจ้าหน้าที่ของ ฝ่ายปกครองหรือว่าโรงพยาบาลนะครับ ก็เขาก็ทำงานคือก็ปกติเขา เขามีหน้างานหลักเขาอยู่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับศูนย์คัดกรองเกี่ยวกับพวกเนี้ยแต่ว่าส่วนที่เขาทำก็ อย่างในส่วนที่ผมอยู่นี่ก็ยัง อำเภอนี่ยังยังไม่มีงบประมาณลงมาเขาก็ยังเขาก็เลยไม่สามารถรับตัวได้ ก็มีอำเภอนะครับเอ้ยก็มีโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลที่รับอยู่ รับอยู่แต่ว่าเขารับได้แค่จำนวนจำกัดไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาโดยรวมได้เพราะฉะนั้นในส่วนของ ศูนย์คัดกรองจึงต้อง รอจากงบประมาณที่จะ รัฐหรือส่วนกลางจัดสรรลงมาให้ทำงานนะครับ แต่ว่าที่ปฏิบัติอยู่ในส่วนของพนักงานสอบสวนนี่ก็คือ นำตัวไปฟ้องนะครับเพราะว่าโทษไม่สูงนะครับฟ้องแล้วไม่กี่วันก็ปล่อยตัวมาก็เกิดปัญหาซ้ำซากอยู่แบบนี้โดยอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะครับ ทีเนี้ย ในส่วนของกฎหมายก็ถ้าภาษาชาวบ้านเขาอาจจะเรียกว่ามันในสภาพของกฎหมายมัน มันอ่อนนะครับมันอ่อนไม่สามารถ มีมาตรการควบคุมอะไรบังคับได้นะครับ ซึ่งการแก้ไขกฎ จากพระราชบัญญัติยาเสพติดสองพันห้าร้อยสองมาเป็น ประมวลนะครับ ถึงแม้จะเรียกชื่อให้โก้รู้ว่าประมวลกฎหมายยาเสพติด แต่ว่าในเรื่องอัตราโทษมันก็หย่อนไปเยอะทีเดียวนะครับหย่อนไปเยอะมากหย่อนไปลงไป ลดหย่อนไปสามสองเท่าตัวนะครับโดยประมาณนะครับลดหย่อนไปสองเท่าตัว ทีนี้ในข้อแนะนำของทางแก้นะครับถ้าบางบางคนบางท่านจะ หากมีเหตุการณ์ลักษณะของการ เมา ยานะครับ โอเคเข้าใจละทางญาติครอบหรือคนอื่นๆเนี่ยเกิดความเดือดร้อนรำคาญอยากให้จับกุมไปแต่ว่าการจับกุมไปมันไม่ได้แก้ปัญหาอย่างที่ผมบอก เมื่อสักครู่นะครับ คือก็ไม่กี่วันก็ปล่อยตัวมาก็เหมือนเดิมซ้ำซากทางแก้คืออย่างหนึ่งนะครับที่มันจะได้แก้ถาวรก็คือทาง ญาติหรือคนใกล้ชิดก็ต้องกันตัวคนนะครับกันตัวคือกันตัวคน คนเมายาบ้านี่แหละคนเสพยานี่ออกไปต่างหากซะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวญาติเนี่ยก็กันตัวห่างถ้าไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ซึ่งไอ้ตัวคำว่ากันเนี่ยในส่วนของจะพูดในส่วนของไอ้ส่วนหนึ่งคือในส่วนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีที่ผู้บัญชามีนโยบายให้ ไปค้นหาคนเสพเนี่ยค้นหาคนเสพแต่ว่าก็ยังไม่มีงบประมาณลงมานะครับ ก็ค้นก็ค้นหาจริงไงก็คนเดิมๆเลยปัญหาไม่ยากก็คือทางชุด เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ทุกหน่วยก็รู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนเสพนะครับ ถ้าเจอแล้วจะทำยังไง ตัวนี้ยังนี้อันนี้ยังไม่มีมาตรการนะครับยังมีมาตรการไอ้ตัวกฎหมายบอกให้บำบัดฟื้นฟูการเข้ารับบำบัดฟื้นฟูนี่ก็ อย่างที่ผมกล่าวมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วคือ ตาม พระราชบัญญัติฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดสองห้าสี่สาม ยี่สิบปีใช้มายี่สิบปีเนี่ยถือว่า มาตรการไม่ได้ผลนะครับไม่ได้ผล นี่ใช้มาเข้ามายี่สิบปีเนี่ยไม่ได้ผลเพราะคนเสียเพราะคนเดิมนะครับ แต่ว่าปัจจุบันพระราชบัญญัติฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดสองห้าสี่สามได้ได้ยกเลิกไปแล้วโดยประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับ ยกเลิกไปแล้วทีนี้มาดูในเรื่องของ ปัญหานะครับปัญหา ที่ว่าการจะไปสืบค้นเอาเอาไป ถ้าจะเป็นลักษณะของการ ไอ้ในประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยมันก็มีเหมือนกันเรื่องการบำบัดฟื้นฟูเนี่ย แต่ว่า ผมว่าน่าน่าจะเป็นลักษณะแบบเดิมก็คือผมว่าไม่น่าจะได้ผลนะครับน่าจะได้ผล ทางผลทางแก้เนี่ยผมว่าน่าจะ ควรจะทำวิธีการมาตรการเพิ่มโทษนะครับ เพิ่มโทษบทลงโทษจะดีกว่านะครับซึ่งในส่วนของที่ผมแนะนำว่าให้กันเนี่ยให้กันเนี่ยถ้าถ้ากฎหมายมันอ่อนแอแบบนี้นะบทลงโทษมันมี เกณฑ์ต่ำมากนะครับ บทลงโทษในในประมวลกฎหมายยาเสพติดปัจจุบันถือว่าต่ำมาก ต่ำมากดังนั้นก็ วิธีแก้ วิธีแก้ในส่วนของเราที่มันเพราะว่าญาติมิตรสังคมอยู่ ใกล้ชิดทุกวันก็ควรจะกันตัวออกห่างนะครับ ออกห่างจากคนผู้เสพยาเสพติดนี้ซะให้เขาไปอยู่โลกส่วนตัวทีนี้ว่าถ้าเป็นไปได้ไหมนี่ข้อแนะนำส่วนตัวความคิดส่วนตัวนะ ไอ้ถ้าไปสืบค้นว่าคนเสพคนอันเนี้ยถือว่าเป็นผู้ป่วยให้ให้เขาไปอยู่แบบ โลกของเขาต่างหากได้ไหม เอาไปอยู่เกาะยกตัวอย่างนะ เอาไปอยู่เกาะลอยเกาะอยู่อย่างเงี้ยได้ไหม เหมือนคนที่มีหมายจับเขาจะออกไปอยู่เลขที่ทะเบียนต่างหาก นะครับ คนที่มี คนที่มีหมายจับอ่าอันนี้ก็เห็นด้วยอยู่คนที่มีหมายจับแล้วก็เขาจะคัดแยกไปอยู่ที่ เลขที่ทะเบียนบ้านกลาง ทีเนี้ย ก็เลยมาเปรียบเทียบว่าไอ้คนที่เสพเนี่ยมันก่อปัญหาให้เกิด กระทบความเดือดร้อนต่อคนใกล้ชิด ญาติสังคมเพื่อนบ้านอะไรเนี่ยนะ มันก็คนเดิมๆนั่นแหละ นะครับ เพราะว่ายาบ้าทุกวันนี้ก็ยอมรับว่ามันถูกมากนะครับ ถูกทีเดียวอย่างเคสล่าสุดของผมจะ ตกละเม็ดยี่สิบนะครับเม็ดละยี่สิบ เม็ดละยี่สิบบาท ผมก็เลยว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าว่าถ้าสืบค้นเขาเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าเขาเสพมันก่อเป็นเหตุอาละวาด ยาบ้าก็ถูกขอเงินเม็ดหนึ่งก่อนประมาณสี่ห้าร้อย เสพก็ ใช้เงินมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำหนึ่งเงินค่าเสพนะไม่ใช่เงินค่าซื้อยาบ้านะไม่ใช่เงิน ซื้อกับข้าวเงินซื้อค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตนะครับ สืบค้นเจอแล้วเอาเขาไปอยู่ในโลกของเขาต่างหากได้ไหม ถ้าคิดว่าจะเอาเขาไปบำบัดฟื้นฟูนะ แต่ว่าผมในโดยส่วนตัวผมมองว่า ยังไงก็ไม่ได้ผลนะครับการบำบัดฟื้นฟูนะครับ สืบค้นเจอเอาไปใช้มาตรการต่างหากไม่ต้องอยู่กับสังคม เพราะว่าถ้าอยู่กับสังคมมันเข้าสังคมไม่ได้มันคนเดิมๆเนี่ยมันทำให้สังคมเดือดร้อนเนี่ย กันได้ไหมแยกออกไปได้ไหม รู้อยู่แล้วว่าใครเสพยาบ้านะครับ อันนี้เป็นก็เลยเป็นข้อแนะนำความคิดเห็นส่วนตัวเพิ่มเติมนะครับก็ว่า ได้ไหมอย่างนี้ถ้าสืบค้นอยู่แล้วนะแต่ว่าในศูนย์ครับศูนย์คัดกรองเนี่ยไม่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 รู้เมื่อไหร่งบประมาณจะตกลงมา เมื่อไหร่งบประมาณ หรือเงินจะจัดสรรลงมา ให้กับผู้ปฏิบัติ แต่ว่าศูนย์คัดกรองผมว่าก็คงจะไม่ได้ผลหรอกผมว่าคงจะเปลืองเงินงบประมาณเฉย ไอ้ประเภทที่แบบไอ้ครูแดครูเดืออะไรมันก็ไม่ได้ล้มไม่ได้ผลอะไรหรอกผมว่ามันก็ เงินงบประมาณจัดสรรเกี่ยวกับงบยาเสพติดเนี่ยมัน บางอย่างก็อยากให้ยกเลิกแต่ว่าไปเพิ่มโทษซะ นะครับ ไปเพิ่มโทษซะให้ ให้เกิด คนกระทำผิดเกิดความ เกรงกลัวนะครับ ให้เกิดความหลาบจำนะครับ อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะ น่าจะดีกว่านะครับ น่าจะดีกว่า น่าจะเห็น น่าจะได้ผลนะครับโดยตัวเองส่วนตัวก็เลย ก็เลยแนะนำแบบนี้ ก็หรือว่าหากจะใช้แบบมาตรการแบบของ ไม่อยากใช้คำ ไม่อยากใช้คำพูดแบบนั้นนะ ใช้แบบมาตรการแบบขั้นเด็ดขาดอะ ได้ไหม มาตรการขั้นเด็ดขาด ปราบปราม กลุ่มผู้เสพผู้ค้าเนี่ย ได้ไหม ถ้าทำเหมือนกับยุคสมัยหนึ่งอะนะครับ เรื่องปัญหายาเสพติดก็ ปัจจุบันก็ถือว่า รุนแรงมากนะครับ รุนแรงลามปามมาก จะเอาไม่อยู่นะ ถ้าปล่อยไว้อีกสัก เป็นแบบนี้นะ ถ้าถ้าเรื่องกฎหมายยาเสพติดเป็นแบบนี้ ผมว่า มรดกตกทอดที่จะดำรงคงอยู่ให้กับลูกหลานก็คงจะเป็นเรื่องยาเสพติด เพราะว่าที่ดิน ก็จะตกเป็นของต่างชาตินะครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับ ที่มันน่าจะเอาไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็ ก็โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตามกับผู้ปฏิบัติก็อยากให้ ให้รีบจัดการจัดแจงแก้ไขนะครับ เพราะว่าถ้าคิดว่าจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อื่นๆเข้ามา ทำการจับกุมเพื่อให้ มันก็ได้มันมันโทษไม่สูงก็ต้องปล่อยไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้ กันตัวเองออกห่างนะจากคนคน คนคนนี้คนกลุ่มนี้กลุ่มคนกลุ่มผู้เสพ ที่เรื่องการเสพเนี่ย เราก็รู้อยู่ว่ามันไม่ดีนะครับ การเสพยาบ้ามันส่งผลต่อ สุขภาพจิตใจนะครับ ขอเงินไม่ได้ก็ทำลายข้าวของคนกลุ่มนี้นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็น จะใช้คำว่ายังไงมันเป็น เปลี่ยนเป็นกรรมด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เนาะ เรา <laughs> คือเป็นส่วนตัวนะไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็ด้วยความห่วงใยก็อย่าไปคิดว่าไปจับมันแล้วมันจะได้ผลนะเพราะว่าโทษไม่หนัก ถ้าโทษหนักถ้าโทษหนักจับ จับกุมดำเนินคดีอย่างเงี้ยมันหลาบจำ แต่ถ้าโทษไม่หนักจับกุมยังไงมันก็ไม่มีความหลาบจำ ขอแนะนำจึง ให้กันตัวเองออกห่างจากคนคนกลุ่มนี้ซะกลุ่มผู้เสพยาซะ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้รัฐก็ช่วยเข้ามาช่วยกันคนนี้ออกไป อยู่อีกสถานที่แห่งหนึ่งซะ นะครับ สังคมจะได้ไม่เดือดร้อนจะได้ไม่กระทบต่อสังคมนะครับ ก็ให้คนคนที่มันเสพมันก็ให้มันเสพอยู่ เป็นอีกชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับล้อมปิด สร้างกำแพงเมืองให้มันอยู่ซะนี่คือกำแพงเมือง เมืองคนเสพยาบ้าไปซะเออ กินให้มันตายกันอยู่นั่นนะเออเนาะ นี่ก็พอเห็นเห็นก็เลยมามามาเล่ามาแสดงความคิดเห็นให้ฟังเพราะว่าอันนี้ด้วยด้วยประสบการณ์ตรงเนาะ ก็ด้วยความห่วงใยกับสังคมนะครับอยากให้ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมผมก็อยากให้โทษมันหนัก อยากให้ใช้มาตรการแบบยุคสมัยหนึ่งนะครับเพื่อ บ้านเมืองสังคมจะได้ เจริญรุ่งเรืองเดินไปสักทีไม่ต้องพะฟักวงเกี่ยวกับปราบปรามยาเสพติด เพราะว่าในคนเราแต่ละคนแต่ เราก็เสียเงินเสียภาษีไป เกี่ยวกับปราบปรามยาเสพติดแต่ละคนมันก็เสียไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ไปไปงบประมาณนะครับ มีครูดงครูแดครูอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดหน่วยยาก็หน่วยปราบปรามยาเสพติดแต่ละจังหวัดก็เต็มบ้านเต็มเมืองแต่ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้เนาะ แต่ทางแก้ได้แก้ดีคือแก้กฎหมายอย่างที่ผมว่านั่นแหละเนาะใช้มาตรการอย่างยุคสมัยนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นด้วยความห่วงใยนะครับ อาจจะเป็น กระจกในส่วนหนึ่งได้บ้างนะครับอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่า ก็เป็นข้อคิดมุมหนึ่งจากผู้ปฏิบัติจริงๆนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็คง ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นมาแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยมามา คอมเมนต์ให้ฟังนะครับมาพูดให้ฟัง ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับก็ขอให้ผู้ติดตามผู้รับชมใน อายุวรรณะสุขะพละขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ก็ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ สวัสดี ท่านนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ